อันนี้คือกว้างแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ได้นะ
เสื้อเบนซ์เขาใส่โอ้โห
เสื้อผม เอออย่างนั้น
มันติดอย่างนั้นแหละอีกนิดนึงเหมือนเหมือนวันนั้นนะเบน
ไป
มันจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วเราก็หวังดีกับมันมันไม่ใส่หมวกมันมันร้อนจ้ะฉันก็เอาหมวกปิดหน้ามันด้วย
เกือบแล้ว
หาเรื่องที่
เกือบแล้วเบน
ลืมแล้วก็แบบเอ้ยมันเดินหน้า
เกือบได้วิ่งกันแล้วแบบ
เกือบได้บวช
นี่จ้า
อื ม เกือบแล้วเหรอ
อะไรว่าอะไรเราไปไหนนะ
เกือบได้บวชแล้ว
เฮ้ยเอาไว้นั่นแหละ
ไม่เอา
กางเกงยีนหญิงป้ายกระทิง
เฮ้ยสวยตัวแรกก็สวยเลยอะ
เออเอามานี่ก็ได้เออ
แพทไม่เห็นแพทต้องเข้ามาอีกนิดนึง
เอามานี่ก็ได้
ตัวแรกก็สวยเลยดู
เอ อ
สั้น ถอยกล้องออกไปอีกก็ได้พี่เจ
นี่ เอช แอนด์ เอ็ม แน่เลยที่เธอถือ
ใช่เธอ
ฉันตาถึงปะล่ะ ดูลูกค้าความสวยนี้
นี่
ฉันได้แต่ใดมา
เดฟ
เออ
เดินไกลเนาะ แบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะตัวนี้นี่เลยจ้ะ
จะได้เห็นไง
ป้ายแบบนี้ สวยๆที่ดูความแบบความใหม่อ่าให้ดูความใหม่ ดูความแบบ
ตัวนี้ก็สวย
เป้า ยังดีอยู่ค่ะ จัดได้เลย สวยๆ ให้ดูทรงนะคะ ผ้าใหม่มากเลย เดี๋ยว ฮะ แหมน้องน้ำอย่าเรียกพี่อย่างนั้นพี่ขนลุกเลยนะ <laughs> ดูความเป้านะ สวยๆเลย <laughs> แซวแรงอ่ะ ดิ อย่าเรียกชื่อนี้ขนลุก อุ้ยสวยอะแพทสกินนี่ โอ้ยลูกค้าแบบ
อันนี้ว่าดีเคมากเลยสีขาวยีนขาวสวยนะเว้ยไม่ใช่ว่าจะแบบ
ขาเดฟ โอ้ ตัวนี้ของ Lucky Brand ค่ะ ดูสีใกล้ๆนะคะพี่เป้ายังดีอยู่นะลองดู
เสื้อกีฬาชาย มีราคาเท่าไหร่ครับ
เสื้อกีฬามีแต่รวมนะพี่ชายล้วนไม่มีเลย มีแต่รวมนะจ๊ะ ไม่มาก
นี่สีผิวได้เลย
นี่ ดูพี่ดูสีใกล้ๆ โอ้แบบสดสดอ๋อก็ว่าทำไมมันสวย แก๊ปพี่หนูก็ไม่ได้เห็นแก๊ปนะคะตัวนี้ อุ้ยสวยนะดู
มีสีดำ
อืม อ่ะแก๊ป ใครรับรีวิวได้ทุกตัวจ้ะ ดูนะคะ กล้าให้ดูเลยพี่ ทรงแบบสวยทรงขายได้ตลอดนะคะดูนี่ เนี่ยค่ะ ทรงไม่แก่ไม่โบราณนะคะ ตัวนี้ของลีค่ะดูสีใกล้ๆดู นี่ใหม่เลยนะคะ สีดำ
อุ้ยอันนี้ที่เก๋อ่ะ มีซิปด้วยแหวกได้ไหมอ่ะ
โอ้แบบ ขาแบบ
ไม่ได้ ในการจะพยายามแหวก สวยเนี่ย
ให้ดูแบบ ให้ดูความแบบสีของเขานะคะ ใกล้ๆเลยพี่ เป้ายังดีอยู่เลยนะคะ มือสองสภาพดีจ้ะ ว้าวตัวนี้ดูก่อน วาย ทู เค ครับตัวนี้ วาย ทู เค
เฮ้ยแก๊ปนี่สีดีเนาะแก๊ปเนี่ย
ดูก่อนว่าแบรนด์อะไร
เว้ย
เกตนะคะตัวนี้ สภาพดีค่ะเป้ายังดีอยู่ นี่นะจ๊ะ
อันนี้แก๊ปเลยยีนยืด
อันนี้ของ Lucky Brand นะคะสีเทา สีเทา Lucky Brand ค่ะ
จริงๆแตกร้อนเลย
อุ้ยสวยลูกค้าดู
ได้ทำอะไร
ทรงสวยผ้าใหม่สะอาดไซส์กำลังดี
อืม
ป้ายห้อยอยู่เลย ประมาณร้อยตัวนะคะตกตัวละยี่สิบเก้าบาท
เป็นเบนนี่เหมือนช่างแป้งที่เล่อีก
อะไรกันอีกอะ มีทั้งขาเดฟขากระบอกนะคะ
เป้นิสัยไม่ดีหรอ
อุ้ยตัวนี้สีแบบสีมินิมอลสวยเลย นี่นะคะ ป้ายยังห้อยอยู่เลย โอ้โห ตัวนี้สวยมาก ดูทรงนะ
นี่อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
แก๊ปค่ะ พี่ดูผ้า ผ้านิ่มนะคะ นิ่มยืดเด้งดึงเด้งดึงเลย ไม่สวยอ่ะ นี่
ผิดแล้วฉันก็ส่งผิดแล้ว
แคทเธอเป็นอะไร
ดูดิ
อืมทำไมร้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไปถอดเสื้อก่อน
จริง ดูลูกค้ารีวายนะเนี่ย
ยังเริ่มมีเสียงดังแล้ว
อุ้ยแก๊ป
แอร์แอร์
รีวายใหม่กริบดูค่ะ
ใช่แต่มันก่อนไอ้นี่
แอร์เปล่า
มันทำความร้อนนานน่ะ
ร้อน
ไม่รู้
ไม่เปิดแอร์แรงขึ้นยังไง
แก๊ปนะเนี่ยสวย
ก่อนไม่มี มาไม่ได้ยินเสียง อาจจะร้อนนะแอร์มันแรง
อืมเท่เนาะ
อืม
ก็เลยต่อนู่นลูกๆอยู่นู่น แก๊ปแก๊ป ไม่ใช่
ยังยัง
ไม่ใช่แก่ไม่ใช่แก๊ปไม่ใช่แก่
เอาว่า
ไอ้นี่นี่
มีไอ้เหมียวเองพูดว่าแก่นี่เองมองหน้าใครพี่เบนซ์หรือพี่เมฆ
ตัวนี้แบบ สีเข้มมากใหม่ๆกริบๆเลยจ้าใครเอาตัวรีวิวได้ทุกตัวนะคะ
จะรู้ว่าแก๊ปหรือแก่
เจนอ่านคอมเมนต์ให้ยัง
แก่
อ่านคอมเมนต์ให้ยัง อ่านคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
โอเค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  นิ่งใช่
ฮะ
นิ่งใช่
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเหรอ คอมเมนต์ค้างหรือเปล่า
เฮ้ยเกตมาเหมือนแบบ
เก๋อีกแล้วเหรอ
เก ตดู หาดูเกต วาย ทู เค มากมาย
ไม่ใช่แก๊ป
เอส เอ็ม
ลูกค้าก็ดูเยอะนะ
แบบนี้
เอสเอ็ม
รับค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่นงเยา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ลี
นี่ก็เองกางเกงยืดนะ
บอกเลยป้ายกระทิงไม่ผิดหวังคุณพี่งานสะอาด
เอส เอ็มอีกแล
ร้อย้
ว
ร้อย
เห็นชัด
แต่ไม่ค่อยเห็น
ทรงสวยค่ะ
วันนี้ลูกนอนกันเงียบเลย
เย็นไง
อุ้ยออกแก๊ปดีจัง
ไอเหมียวเสร็จละ
แก๊ปอีกแล้วค่ะ
ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยวะ
Forever ค่ะ
อุ๊ยแก๊ปสวยมาก
ละอุละอุ
ฟังครูฟาเรนไฮต์เขาบอกฝนจะตกครึ้มๆครึ้มตรงไหน
เขาผิดพลาดเปล่า
ที่ไหนก่อน
คุณอันนี้ทรงสวย
สีขาวสวยเลย
อันนี้ทรงสวยนะเนี่ยทรงแบบ เอวสูง
ดูค่ะ
ไอเหมียวมันอารมณ์ดีนะ
Banana Republic
ฉันไม่ไปไหนฉันไม่ไปไหน
เพลงอะไรไม่ไปไหน
โอมยังโอมฉันก็เลยจะตาย
แก๊ป
ฉันอะไรนะ
ออกมาลองได้แค่นั้น
ฉันก็เลยจะตาย
ก็เลยจะตาย
แก๊ปแบบใหม่ๆพี่
ยังโอมไงยังโอม
ดูสีค่ะ โอ้แบบกล้าให้ดูใกล้ขนาดนี้อ่ะพี่
ฉันไม่ไปนะ
โอ้ยตัวนี้แบบเป็นกางเกงเหมือนกางเกงยีนหนังอะเธอ
อืม
ทำดีมากเลยลูกค้าดู ใส่แบบ
เสื้อกัน ยู วี ต้องเข้าแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะ
เนาะเอ
เอช แอนด์ เอ็ม
เขาโทรหาป่ะไอ้เนี่ย
เป็นไร
โซลาร์เซลล์
ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลง
บอกพี่ลองคำนวณคร่าวๆเล่นๆดูนะ ไม่รู้ราคาจริงๆคำนวณคร่าวๆเล่นๆน่าจะประมาณล้าน อุ้ยสองแสนอันนี้อันไอ้ล้านกว่านี่ใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันนะ ใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันกลางคืนใช้ไม่ได้
โอนาวีโอนาวีก็สวยพี่
เก็บไฟได้ประมาณ แปดแสนเก้าแสน เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเขาให้หัวหน้าคำนวณให้อีกทีนึง ร้าน ร้านร้านต้นๆนะพี่
แต่มันก็ต้องแพงอยู่แล้วป่ะ
เขาคำนวณจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเราทุกอย่าง
เออ ก็คือ
ห้องที่ด้วย
รีวายค่ะ
เขาบอกว่าเออเนี่ยบางทีก็ได้ใช้บางทีก็ไม่ได้
รีวายพี่หนูให้ดูทุกตัวพี่ดูสดสดเรียวๆกันไปเลย
ที่หลักๆคือสองตัวนี้ คือตู้เย็นที่ เปิดตลอดตู้เย็นสองตัว ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตู้แช่ ที่ใช้ใช้เลยไม่ปิดเลยเลยทุกคืน เขาก็มาดูไฟดูอะไรเขาก็คำนวณเลย เขาน่าจะไปคำนวณจากไฟทั้งหมด
โอ้โห
บอกใช้ได้แต่ตอนกลางวันถ้าคืนก็ใช้ไม่ได้
เกรดอีกแล้วเหรอ เกรดนี่สวยเนาะ
หน้าฝนก็เรียบร้อย
คือความเกรดนี่คือสวยเนาะ
เขาทำกันแค่สองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่าบาทนี่บ้านหรือเปล่าไม่ใช่โรงงานหรือเปล่าไม่ใช่โกดัง
ว่าคำนวณ
โรงงานกูถามแล้ว เขาถามเลยว่าใช้ไฟอะไรบ้างกูบอกแอร์สามตัวเลยนะ
โหซาร่าจ้าปาดดู
แอร์สามตัว พัดลมสามตัวตู้เย็นสามตู้ ที่ใช้อ่ะกลางวัน ประมาณสองแสนถึงสองแสนสอง
ที่ที่ถามมันที่บอกว่าเนี่ยที่บ้านที่บ้านอาจจะมีแอร์ตัวหนึ่งที่บ้าน
อ่ะแล้วคนนี้คือใครอ่ะไม่ใช่คนที่มา
คนที่มา survey
แอร์ตัวหนึ่งตู้เย็นตัวหนึ่งทีวีตัวหนึ่งหลอดไฟประมาณห้าหกหลอด เขาบอกว่าประมาณ
อืม
สองแสน
ทรงนี้สวยมาก
อันนี้คือยังไม่มีแบตนะถ้ามีแบตก็ประมาณสามแสนกว่าสามแสน
จ่ายค่าไฟอีก
พี่ดู ซี เค ดูนะคะกระสอบหนึ่งนี่หนูมาแบบแทบจะทุกแบรนด์ไปเลย
ป้ายอะไรคะกระสอบนี้
กระทิงแต่คนถือไม่ใช่กระทิง
คนถือแรดค่ะ
ว้าตายแล้ว
หยอกเล่นหยอกเล่นนะพี่นะ
อันนี้ก็แก๊ปนะเนี่ย ว่าเห็นอยู่ที่กระดุม
แก๊ป ไหนอยู่ไหนแก๊ป
กระดุมไงไม่ตรงนี้ไม่มี
อ๋อป้ายน่าจะตัดพี่เนี่ยเห็นไหม
แต่หรอว่าสกรีนเป็นแบบ
แก๊ป สวยพี่เสาวภาขอบคุณค่ะ พี่อ้อบอกอยากดูรีวิวยีนเอวยืดกระทิง
อุ้ย
ล่าสุดบ้างโอ้ยเดี๋ยวไว้รีวิวให้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
พรุ่งนี้มาอีกพี่ อ่ะ
แคปตรงนี้ไหม
โอ้ยเป็นลม
เอาตังค์ซื้อรถไฟฟ้าขับเล่น
ล้านกว่าบาท
โอ้พี่ก็ยังงง
นี่นะพี่นะ
ได้สองคันเลยนะ
สวยๆค่ะสวยๆ
ไม่เขาน่าจะ ไม่รู้ว่าเขาคำนวณมันหรือเปล่า
เดี๋ยวทำไม
คำนวณเปิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไง
ยาวลงมานี่เลยเหรอ พี่ดูกระสอบนี้นะ
เขาถามว่ามีอะไรบ้าง
หนูถามเนี่ยเปิดทั้งหมดเนี่ยแอร์สามตัวเนี่ย
กระสอบเดียว แก๊ปลีแก๊ปแก๊ปแก๊ป เกตลีแก๊ป Forever Banana Republic
ที่มันบอกเป็นล้าน
แก๊ปซาร่า ซี เค เกต เกตอุ้ยเกตออกหลายตัวมากเลย รีวายค่ะอันนี้ออกกระสอบเดียวนะพี่ๆนะอ่ะใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยพี่เดี๋ยวเปิดยีนเอวยืดให้รอต่อเลยคุณพี่ขอบคุณค่ะ